และวันนี้ก็เป็นวันที่ Free Fire อัปเดตไปแล้วประมาณ สอง สัปดาห์ที่แล้วนะครับผมก็ได้อัดคลิปนี้นะ ก็ Free Fire เนี่ยก็ได้อัปเดตอะไรเข้ามาใหม่เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมแต่ในคลิปนี้ผมจะมายกตัวอย่างการเล่นสไนนะครับผมเพราะว่าเป้ากลางจอของสไนเนี่ยถูกเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับผมใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมผมแนะนำที่นี่เลยครับ Cookie Land Shop เติมถูกเติมไวและปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือแอดไลน์ใต้ลิงก์คลิปนี้เลยนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับ ลงสีในเกมนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่าแบบคนเขาจะไปลงพีคกันนะ หรือไม่ก็วงฟ้ากันนะ มีคนลงข้างโกดังแล้วนะเมื่อกี้แป๊บหนึ่ง ขอเก็บซองใหม่แป๊บไว้นี่ไงวิ่งออกมาพอดีเลย ไม่แดงเลย เฮ้ยร่วง เป็นไง ซองใหม่อย่างคมอ่ะ ซ้ำไปเลย สามนัดกว่าจะร่วงนี่ไง ได้สไนมาใหม่นะ เป็น เป็นสไนอะไรวะ จำไม่ได้ จำชื่อไม่ได้นะ เฮ้ย ไม่แดงเลยอ่ะ ไปแล้ว ไปลงรถไปแล้วตัวหนึ่ง จุบก่อนเลย เอาเพื่อนก่อน เฮ้ย ไม่ใช่ แฟนผม นั่นไง ใช่ป่าวะ เอานี่ไง ร่วง เฮ้ย ไม่ร่วงเจ็บ ร้อยสิบ damage ชาร์จเลยแล้วกันนะ เจ็บแล้วต้องเข้าเลยนะครับ ปาระเบิดแป๊บ หามุมก่อน นี่ไง ปาเลยแล้วกันว่ะ หน้าผมเลยนะตอนนี้ ไม่โดนเลยว่ะ สวย ล่วงไปไอ้หนุ่ม เหมือนมีเหมือนมีตัววิ่งฉลับนี่ไง ฉลับเป้าไว้นะเมื่อกี้ แต่ผมมองไม่เห็นนะ เล่นสไนมันไม่ล็อกเป้านะ สวย ล่วงเลยใช่ไหมโอเค เก็บเหรียญก่อน นี่ไง เหรียญห้าร้อย เดี๋ยวไปเก็บคลังแสงดีกว่านะ มาครับ ผมสไนอยู่นี่ไงสองกระบอกเลย เอ ดับเบิลยู โอ้โห สวรรค์ชัดๆ คลังแสงเดียวได้สองกระบอกเลยนะ นี่ไงกระสุนลืมเลย บานเลยนะครับผม ฟูลเลยอะคลังแสงเดียวเลย สไลด์มาตั้งนานเลยไม่เจอคนเลยนะ สามที่เลยนะ สามสี่ที่เลยนะสไลด์เนี่ย ผมว่าต้องเปิดคนแล้ว เดี๋ยวขอซื้อเก็บเสียงก่อน เดี๋ยวเราจะได้ไม่ต้องเปิดจุดนะ ไม่ต้องเปิดตำแหน่งนะ ล่าคนเลยแล้วกันว่ะ เปิดใต้ล่าเลย เฮ้ย เอาเหมือนเขาสไลด์หนีไปแล้วนะ นี่ไงมาแล้ว เฮ้ย มันลงนี่หว่า เจ็บ เจ็บแล้ว หลังไอ้วอจอดได้ไหม โอ้แล้วสับไม่ออกเลย ปืนสับไม่ไปเลยเนี่ย เฮ้ย วิ่งขึ้นเนินมาแล้วติดเอิญเนี่ย เจ็บเจ็บ ร้อยหกห้า ร้อยหกห้า ชาร์จเลยแล้วกันอ่ะ มีอูซี่อยู่ มีกระสุนอยู่แปดสิบนะ ขออนุญาตชาร์จเลยแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวพันยาแล้ว อยู่ระเบิดเอา ไปแล้ว ไปรถบิ๊กฟุตแล้ว มันลง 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 เฮ้ย เพื่อนมา เพื่อนมา ต้นไม้ข้างล่าง ตัวนี้ปล่อยพันยาไป ยิงไม่ได้เลยอ่ะ ไม่ออกมาเลยนะ มี มีเพื่อนอยู่ตรงต้นไม้นะ เอาได้ไหมยิงได้ไหม ตรงรถบิ๊กฟุตอ่ะ สวย สวย ข้างล่างตัวต้นไม้เพื่อน ตัวต้นไม้เพื่อนเขานะ เจ็บเจ็บร้อยหกห้า มีระเบิดไหมโยนระเบิดลงไปหน่อย ให้เขาวิ่งออกมา เดี๋ยวลงซ้ายก่อน เฮ้ย อะไรอ่ะ สับไม่ออกเลยนะ เฮ้ย สับไม่ออกนะ เอ้ยเอ้ย ตีลอยมา ตีมือที่สามมา มือที่สามมาตอนนี้ เจ็บเจ็บไอตัวโคโน่เจ็บแล้ว ตัวโคโน่เจ็บแล้วนะ จอดได้ไหม อุ้ยโหตั้งบอลแล้ว ไม่ทัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เฮ้ย มือที่สาม มือที่สี่มาอีก โอ้โห เยอะจัดเลยตรงนี้ วิ่งไปไหนแล้วมา หลังต้นไม้ อยู่ไหมเนี่ย เอาล่วงไปแล้ว โหยคนเนี่ย เอ้ย มาอีกแล้ว ที่เดิมปะเนี่ย โอ้ย ยาหมด ยาใหญ่หมดนะ ยาใหญ่หมด ข้างบน โอ้โห ลืมเลยว่า สองคนนะ ข้างบน เอาไงดีวะเนี่ย แดง แดง <laughs> อากาศจัดเลยยิงอะไรเนี่ย โอ้โห โดด โอ้โห ไม่โดนเลยนะ เดี๋ยว หามุมเล่นก่อนนะ อุ้ย มีเหรียญได้ไงเนี่ย ตรงนี้ นึกว่าจะมีคนมาฟาร์มแล้ว ไม่มีคนฟาร์มได้ไงเนี่ย เฮ้ย มีอโลกอยู่ เฮ้ย โอ้โห ท้ายเกมขนาดนี้ยังมีคนมาเปิดอีกเหรอ อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนแล้วเนี่ย ไอวอลแน่เลย ดูมาตรงหินละ นั่นไง เจ็บ โอ้ย สับไม่ไปนะ สไนผมสับช้ามากเลยนะ ต้อง ต้องหาแบบ skin ใหม่แล้วนะ skin นี้ไม่ได้เลยนะ skin นี้แบบสับช้าเกิน เฮ้ย เจ็บ โอ้ย ไม่โดนได้ไงวะเนี่ย ล่วง เฮ้ย เพื่อนมาว่ะ เจ็บ ล่วง เฮ้ย ไม่ล่วง มา ขอสักคิวหน่อยตรงนี้อ่ะ โอ้ย สับไม่ออกเลยนะ สไนเรา เฮ้ย มีตัวชาร์จมา ขอ ขออนุญาตเอาชาร์จตัว ตัวชาร์จก่อนเลยแล้วกันนะ ตอนนี้ลิ้นพันไปหมดแล้ว ซ้ำก่อนเลย เดี๋ยวเพื่อนมาชุบ อุ้ยอุ้ยบานเลย ของบานเลย ด้านบน เฮ้ย โอ้ย อันนี้มันกระโดดขึ้นมาได้ไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยว มัน มันเหยียบรถแน่เลยว่ะ นี่ไงจริงด้วย มันเหยียบบิ๊กฟุตนะ แดง แดง ไม่แดงเลย แต่รถมันอะแดงอะ พังสวย ลงมา ล่วง นี่ไงอย่างคมอะ อ่า ระเบิดไป ล่วง สวย ได้คิวละ พันยาก่อนเลย เติมเลือดก่อน นี่ไง ไปเลยเราแยกทางกัน เราไม่รู้จักกัน ต่างคนต่างไปครับน้อง สวย ไปไป แดง ต่างคนต่างไป แต่โอ้ย เดี๋ยวเจอกันในวง พวก นี่ไง หน้าเรา ลืมเลย บานเลย บาน โอ้ย เป็นโอไลออนวะ โอไลออนนะนี่ อุ้ย แดง อุ้ย มาว่ะ คมว่ะ คมแล้วนี่ คมแล้วนี่ นี่ไง ได้มา เฮ้ย สับอะไรเนี่ย อุ้ย ไม่ได้เลยว่ะ หายแล้วอะ ไปไป เข้าวงก่อน เฮ้ย มีคนวางเครื่องดีดไว้สวยงามเลยอย่างงี้ เฮ้ย ปักไอ้วอลไป เดี๋ยวเดี๋ยวชุบแฟนก่อน เปิดโดนไปนะ ตอนนี้ช้อปปิ้งออนไลน์ มีอะไรเนี่ย ซื้ออันนี้เลยแล้วกันว่ะ ซื้อเยอะๆเลย ซื้อเผื่อนะ ตั้งกดระเบิดไป เฮ้ย ลงลงล่างไปแล้วลงลงที่จอดรถไปละ หามุมแป๊บ เหมือนเขาจะยังไม่เห็นผมนะ หรือว่าเห็นแล้วหรือเปล่าวะนี่ไงไอ้วอแดง อ้อมไปข้างหลังได้ไหมเปิดโดนดูก่อนเช็คก่อนว่ามีกี่คนนะ เหมือนจะมีคนเดียวนะเมื่อกี้เห็นวิ่งลงมาคนเดียวนะ นี่ไงเฮ้ยไม่โดนว่ะ ว้าวว่ะนี่จะนายยังไงให้ว้าวขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ยเหมือนเขาเห็นว่ะ เขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว อ้อมเลยเจ็บแล้วร้อยหกห้าเมื่อกี้อุ้ยวงเจ็บวะเนี่ย ไม่ได้เลยวงวงเจ็บมากเลยตอนนี้ขออนุญาตเข้าวงก่อนเลย เปิดได้ไหมรวมอุ้ยโอไลออนว่ะ เป็นโอไลออนนั้นนี่เล่นยากเฮ้ยมีตัวมาหลอยมา อุ้ย ร่วงจุบทันไหมเนี่ย อุ้ยมันซ้ำแล้วว่ะ สองคนสุดท้ายด้วย เอาไงดีเนี่ย เจ็บ เดี๋ยวเล่นหินดีกว่าเฮ้ยโหมันมันยึดหินแล้วว่ะ สวยแล้วทุกคน สวยแล้วสับไม่โดนด้วย ติดไอ้บอยอีก สวยแล้ว ปึ๊บไงสเต็ป นี่ไง สเต็ปไงสับไป มาดิ มาดิ มาว่ะเกมนี้มาว่ะ เกมนี้อุ้ยโอ้ยระเบิดแหมบ้านเองผลิตระเบิดได้ไงเนี่ย มาว่ะต้องเจอหน่อยแล้วหนึ่งหนึ่งอ่ะนี่ โอ้โหระเบิดมันเยอะจริงว่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่เล่นก่อน มา มา มาดิเอ้ยโหย โหยระเบิดเขียวลืมเลย มาดิ เปิดตัวดิเปิดตัวดิเปิดตัวนี่ไง เจ็บนะ เอาน้ำแข็งไปกินน้ำแข็งไปกินเฮ้ยสี่สิบไม่ล่วงได้ไงวะ เปิดไป มาดิ มาดิ ไม่โผล่เลยนะ เฮ้ยถือว่า save ชีวิตนะเนี่ยเฮ้ยไม่โดน เกือบแล้วเกือบสวยแล้วตัวก้อนด้วย ปาไประเบิดเขียวเองก็มีค่าก็มีว่ะ เจ็บ สับอย่างช้าเลยอ่ะสไนอ่ะแบบ skin นี้น่าจะลบอัตราสองนะเนี่ยไม่มีเวลาพั่มแล้ว ปาระเบิดเขียวไปก่อนเฮ้ยไอ้ไอ้วอลเราก็โดนนี่หว่าเจ็บ โหยไอ้นี่มันถึกจัดเลยว่ะ ไม่ร่วงสักทีเลยเนี่ย ไปกดดันไป ไปดิเออวิ่งวิ่งดีวิ่งดีเจ็บเจ็บ มีมีแบบมีสั่นนะมีสั่นนะตอนเนี้ยมีสั่นนะเอาดิอุ้ยไอ้วอลจะหมดแล้วผมเนี่ยไอ้วอลจะหมดแล้วมันก็จะหมดเหมือนกันนะเหลือลูกเดียวแล้วเนี่ยผมเนี่ย มาดิ มาดิโอ้โหไม่ร่วงอีก ไอ้มันหืมเฉียดนิดเดียวนิดเดียวเว้ย มาดิพวกมาดิพวก แหมเกมนี้บวกชิวๆ